มีคำถามเกี่ยวกับโปรไบโอติกนะคะว่าคืออะไร แล้วก็ทานยังไง แล้วมันเป็นยังไง แล้วดีไหมสำหรับคนที่มีปัญหากรดไหลย้อน วันนี้ค่ะเราจะมาคุยกันว่าโปรไบโอติกดียังไงค่ะ ตามไปดูกันเลยนะคะ โปรไบโอติกก็คือกลุ่มแบคทีเรียหรือว่ายีสต์นะคะ ที่เมื่อเรารับประทานเข้าไปแล้วเข้าสู่ลำไส้แล้วเนี่ยจะทำให้ร่างกายสุขภาพดีโดยที่เขาจะเข้าไปช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน และก็ทำให้ลำไส้มีการบีบตัว แล้วก็ทำงานได้ดีขึ้น ปัจจุบันเราจะพบนะคะว่ามีผลิตภัณฑ์หลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นประเภทเครื่องดื่ม หรือเป็นอาหารเสริมชนิดน้ำ ชนิดผง รวมไปถึงนมเปรี้ยวโยเกิร์ตนะคะ ก็จะระบุว่ามีโปรไบโอติกผสมอยู่ เรามาดูกันนะคะว่าโปรไบโอติกเนี่ยมันเป็นยังไง ก่อนที่เราจะไปเรื่องของโปรไบโอติกนะคะ เราคงจะต้องมาทำความเข้าใจกันเรื่องของจุลินทรีย์ตัวดีในลำไส้นะคะ ที่ดิฉันพูดไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะว่ามีความจำเป็นค่ะ เพราะว่าจุลินทรีย์ตัวดีเนี่ยค่ะ มันจะเข้าไปช่วยรักษาสมดุลในระบบลำไส้นะคะ แล้วก็ระบบการขับถ่ายก็จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรง แล้วก็มีภูมิต้านทานที่ดี ทีนี้ถามว่าถ้าจุลินทรีย์ตัวดีในลำไส้ลดลงจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าหน้าที่ของระบบทางเดินอาหารคืออะไร ระบบทางเดินอาหารก็คือทางผ่านของอาหารค่ะ เรานับกันตั้งแต่ปากจนกระทั่งถึงทวารหนัก หน้าที่ของระบบทางเดินอาหารก็คือย่อยอาหารที่ทานแล้วเนี่ยให้เป็นโมเลกุลเล็กๆ แล้วก็ดูดซึมสารอาหารที่ดีที่มีประโยชน์เข้าสู่กระแสเลือด เพื่อที่จะเอาไปใช้ในร่างกายนั่นเอง นอกจากนี้แล้วนะคะยังจะต้องเป็นตัวกรองไม่ให้สารอาหารที่ยังไม่ย่อยเนี่ยหรือยังย่อยไม่สมบูรณ์เนี่ยค่ะ แล้วก็สารพิษและเชื้อโรคเนี่ยไม่ให้ผ่านเข้าสู่กระแสเลือดได้ ในลำไส้ของเรานะคะจะเป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์มากมาย มีทั้งชนิดที่มีประโยชน์แล้วก็ไม่มีประโยชน์อย่างที่ดิฉันได้พูดไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ แต่ว่าทั้งสองอย่างนี้นะคะก็จะอยู่กันแบบสมดุล ก็คือต้องมีจุลินทรีย์ตัวดีมากกว่าชนิดที่ไม่ดีค่ะ แต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่ร่างกายมีภาวะที่จุลินทรีย์ตัวดีเนี่ยลดลง มันก็จะเหมือนกับว่าเอ่อเรามีทหารดีๆ ที่จะคอยจัดการกับผู้ร้าย แต่ว่าบังเอิญมีจำนวนที่น้อยกว่า แล้วก็ลดจำนวนลง สิ่งที่จะตามมาก็คือจุลินทรีย์หรือว่าเชื้อโรคที่ไม่ดีเนี่ยค่ะก็จะเพิ่มจำนวนมากขึ้น ส่งผลให้เกิดการอักเสบของผนังลำไส้ เกิดการแยกออกจากกันของเซลล์เยื่อหุ้มผนังลำไส้ ก็ทำให้ความสามารถในการคัดกรองของลำไส้เนี่ยเสียไป ซึ่งอาหารที่ยังย่อยไม่เสร็จ แบคทีเรียและสารพิษในลำไส้ก็จะสามารถผ่านรอยแยกนี้ไปเข้าสู่กระแสเลือดได้ สิ่งที่ตามมาก็คือทำให้เกิดการอักเสบทั่วร่างกายในทุกระบบ ตั้งแต่ภายนอกที่ตาเรามองเห็นเช่นที่ผิวหนังอักเสบ เกิดมีปัญหาสะเก็ดเงิน ผื่นแพ้ เป็นสิว แล้วก็ปัญหาภายในเช่น ปัญหาข้ออักเสบ เกิดโรคภูมิแพ้ตัวเอง แพ้อาหารแฝง เกิดอาการเหนื่อยเพลียเรื้อรัง หอบหืด แล้วก็ภูมิแพ้เป็นต้น วิธีที่ง่ายที่สุดนะคะในการที่จะป้องกันไม่ให้เสียจุลินทรีย์ตัวดีไปนะคะ อันเนื่องมาจากการที่เรากินอาหารผิดนะคะ กินอาหารหวานอาหารมัน จากความเครียด จากการที่เราใช้ยาปฏิชีวนะมาเป็นเวลานาน ทำให้จุลินทรีย์ตัวดีเนี่ยเสียหาย แต่ทางแก้ค่ะง่ายๆ ก็คือเติมโปรไบโอติกที่ร่างกายต้องการ คือใช้เป็นชนิดทานเสริมเข้าไปเลยโดยตรง โดยโปรไบโอติกนั้นน่ะก็ต้องมีคุณภาพดี และก็ต้องทนต่อสภาวะความเป็นกรดในกระเพาะอาหารได้ จึงสามารถที่จะเดินทางไปทำงานในลำไส้ได้อย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพ นี่ก็เป็นอีกคำถามหนึ่งนะคะว่า ถ้าเช่นนั้นแล้วอาหารที่มีโปรไบโอติกในธรรมชาติทานได้ไหม เช่น กิมจิ ในข้าวหมาก ในโยเกิร์ต ในนมเปรี้ยว ที่บอกว่ามีจุลินทรีย์ตัวดี ทานได้ไหม ทานได้ค่ะ แต่เราจะพบว่าปริมาณของจุลินทรีย์ที่จะเหลือรอดไปถึงลำไส้แล้วก็ไปทำหน้าที่ในการเพิ่มจำนวนจุลินทรีย์ หรือว่าไปทำให้ระบบการย่อยอาหาร หรือว่าระบบลำไส้ทำงานเป็นปกติเนี่ย มันเหลือน้อยมากเต็มที ดังนั้นค่ะ เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะคะ ดิฉันจะมานำเสนอว่า แล้วถ้าอย่างนั้นเราจะทานอะไรกันดี เพื่อที่จะเพิ่มจุลินทรีย์ตัวดี สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆได้ เพราะว่าบางครั้งค่ะ เราไม่ทราบค่ะว่าเพื่อนๆเรามีปัญหาสุขภาพอะไรกันบ้าง สาระดีๆแบบนี้จะมาพบกับคุณผู้ชมอีกนะคะ ในคลิปสุขภาพ Health and Spa Guru ดิฉันอยู่ที่นี่ค่ะ และพร้อมที่จะให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของอาหารโภชนาการ โภชนบำบัด และโภชนเภสัช โทรศัพท์มาคุยกันนะคะ ถ้าเผื่อว่าคุณต้องการจะมีสุขภาพดี และพบกันในคลิปสุขภาพครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าคุณหา คุณจะพบ และถ้าคุณถาม คุณก็จะได้คำตอบ โทรมาถามค่ะ แล้วดิฉันก็จะมีคำตอบดีๆ ให้กับคุณเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบขับถ่าย ท้องผูก กรดไหลย้อน หรือการดูแลภูมิต้านทาน